ก็เจอสภาพฝนตกนะครับตอนนี้ เจอ สภาพฝนตก
Two thousand five hundred.
สองพันห้าร้อย ฟีตนะครับ ตอนนี้ก็เจอฝนตกแล้ว เจอลมครับ เจอลม เจอลมนะครับ ส่ายหน้าส่ายหลังอยู่ครับ เจอลมครับ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพายุปกคลุมสนามบินตึ๊บเลย ครับ ส่ายหน้าส่ายหลัง อืม ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ งานนี้
Five hundred.
ห้าร้อย ฝนตกนะครับ
Four hundred.
สี่ร้อย โอ้โห นี่อันตรายนะครับ สี่ร้อย
Three hundred.
สามร้อย ส่ายหน้าส่ายหลังนะครับ
Two hundred.
สองร้อย
One hundred.
หนึ่งร้อย ตก
Sixty, fifty, forty, thirty, twenty. Retard five.
สายเนี่ยนะครับ โอ้ อันตรายเพราะทัดลื่นครับ รันเวย์ลื่น โอ้ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปวันนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้มีภารกิจนะครับลำเลียง สินค้านะครับ อุปกรณ์ต่างๆไปที่ นครศรีธรรมราชพร้อมกับผู้โดยสารด้วยนะครับ วันนี้ เราจะลงใต้นะครับจากสุวรรณภูมิไปที่นครศรีธรรมราชก็จะมีเครื่อง ช่วยผู้ประสบภัยก็จะมีอยู่ลำเลียงไปด้วยนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสำหรับไฟล์นี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านนะครับ สองร้อย ท่านพอดีนะครับผม ก็เป็นการ ไปลงจอดที่จังหวัดที่เกิดอุทกภัยนะครับ แต่ตอนนี้ก็อาจจะพอลงจอดได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าเวลาเราบินไปมันจะเจอพายุหรือเปล่า เพราะว่า ช่วงนี้มีพายุเข้าอยู่นะครับฝนก็ตกอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีฝนอยู่ เพราะว่าภาคใต้เป็นเป็นหน้าฝนนะครับ ภาคกลางก็ อากาศเย็นช่วงนี้ อีสานก็จะเป็นหน้าหนาว เหนืออีสานหนาวกลางอากาศปกติ แต่ใต้จะเป็นหน้าฝนนะครับ เพราะภาคใต้จะมีสองฤดูคือหน้าฝนนะครับ หน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนนะครับ มีสองฤดู เพราะนั้นช่วงนี้ก็ จะเดินทางไปนะครับ ที่นครศรีธรรมราชครับสำหรับวันนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เช็คก่อนนะครับ Contact เอ ที ซี นะครับ เดี๋ยวทำการลำเลียงกระเป๋าก่อนนะครับ ก็จะทำการลำเลียงกระเป๋าขึ้นไปก่อนสำหรับ flight นี้นะครับ ก็มีกระเป๋าอยู่ประมาณร้อยสองร้อยใบเนี่ยนะครับที่จะต้องลำเลียงขึ้นไป เป็นสัมภาระของผู้โดยสารนะครับตัวนี้นะครับก็จะ สัมภาระผู้โดยสาร นี่จะเป็นของช่วยเหลือนะครับกำลังจะ เอาใส่ท้ายเครื่องนะครับ ก็จะเป็นของที่เราจะเอาไปช่วยเหลือ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับเป็นของบริจาคนะครับ Bangkok Control Air Asia one two six two I F R to นครศรีธรรมราช Ready for copy ครับ
One one two three is cleared to Nakhon Si Airport as filed. Take off runway one niner left, climb and maintain six thousand feet. Departure frequency is one one niner decimal two five, squawk four four six seven.
Roger ครับ Clear to นครศรีธรรมราช as filed ครับ via runway one nine left ครับ Climb and maintain six thousand feet ครับ Contact Departure one one nine decimal two five ครับ Squawk four four six seven ครับ Push back แล้วก็มา ทำการ start engine นะครับ สุวรรณภูมิ Ground Air Asia one two six two request taxi for departure ครับ
Tower on one one eight decimal two when ready.
Roger ครับ Taxi hold short runway one nine left ครับ via Tango Charlie Charlie Bravo one ครับ Contact one one eight two ครับ ขอบคุณมากครับ Start engine ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ start ไปเรียบร้อยแล้วก็ request taxi ไปแล้วแหละครับ ก็เหลือแต่เครื่องยนต์พร้อมก็ จะทำการ taxiway ได้นะครับ สำหรับ flight นี้ก็นครศรีธรรมราชครับ มีการแจ้งเตือนว่ายังมีฝนอยู่นะครับ นครศรีก็นี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ก็ น่าจะพอเดินทางได้อยู่นะครับสำหรับ นครศรีธรรมราชวันนี้ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ โอเค พร้อมนะครับสำหรับการ taxiway เราอยู่ที่ hold short runway สิบเก้า แล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะทำการ Contact เอ ที ซี ก่อนนะครับ สุวรรณภูมิ Tower Asia หนึ่ง สอง หก สอง Ready for take off ครับ
AirAsia twelve sixty-two one one two tree cleared for takeoff runway one niner left.
Roger ครับ Clear for take off runway one nine left ครับ Thank you very much ขอบคุณครับ ตั้งลำให้เรียบร้อยนะครับ Contact Approach ก็ทำการ climb ครับไต่ระดับขึ้นไปแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ทำการไต่ระดับ ไต่ระดับจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟีตขึ้นไปอีกนะครับ ไต่ระดับขึ้นไปอีกเพราะว่าผมตอนนี้ผมปรับไปที่ สามหมื่น ฟีตนะครับอ่า ปรับไปที่ สามหมื่น ฟีต ก็จะบินไปอยู่ระดับ สามหมื่น ฟีตนะครับสำหรับวันนี้ ทะเลอ่าวไทยแล้วครับตอนนี้นะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นชลบุรีแล้วครับ ฝั่งด้านโน้นเป็นชลบุรีอันนี้เราก็ เข้าออกสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วแป๊บเดียวก็ออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ใช้เวลาบินประมาณสัก ชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับวันนี้นะบินประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที ก็จะถึง กำลังไต่ระดับตอนนี้ก็อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ฟีตนะครับความเร็วก็ประมาณสามร้อยยี่สิบนอตนะครับ ตอนนี้ไต่ระดับไปเรื่อยๆจนถึงระดับ สามหมื่น ฟีตนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่ระดับ สามหมื่น ฟีตแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ไปอย่างนี้ บินไปที่ระดับ สามหมื่น ฟีตนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่น ฟีตแล้วครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สามหมื่น ฟีตนะ สนามบินนครศรีนะครับ เดี๋ยวผมดูรายการแบบนี้ น่าจะไม่มีนะครับ แล้วก็ บินมาในโซนภาคใต้เราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนกระจัดกระจายอยู่นะครับ เมฆฝนกระจัดกระจายอยู่โดยรอบเลยนะครับ บินไปเรื่อยๆไม่มั่นใจนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าสำหรับวันนี้ เมฆฝนปกคลุมเลยนะครับ วันนี้ก็ ลดระดับลงมาเหลือหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นฟีตนะครับ สภาพท้องฟ้าปิดแล้วนะครับ ลดลงมาก็สภาพท้องฟ้าปิดแล้วก็ น่าจะมีฝนอยู่นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ น่าจะมีฝนอยู่เพราะว่า สนามบินแจ้งมาว่ามีฝนอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเราจะสามารถ landing ได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าไม่มีพายุนะครับ พายุไม่เข้าแต่ว่าเป็นฝนนะครับ ไม่มีลมกระโชกแรงนะครับ ก็บินเข้าไปสู่ ฝนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่า หนักอยู่นะครับ ถือว่าหนักเอาการอยู่สำหรับวันนี้นะครับ จากที่เราลดระดับลดระดับลงมาแล้วนะครับ ก็ เจอกับ สภาพของท้องฟ้าปิดของจังหวัดโซนภาคใต้นะครับ โซนภาคใต้ก็เป็นหน้าฝนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดา สำหรับใครที่มาเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้ก็ต้องระวังฝนตกน้ำท่วมช่วงนี้นะครับ นครศรีธรรมราชก็น้ำท่วมนะครับ ก็น้ำท่วมอยู่นะครับ แต่ก็สนามบินก็อยู่สูงหน่อยหนึ่งก็ พอลงได้อยู่นะครับ น้ำไหลบ่ามาจากภูหลวง เออไม่ใช่ครับ ภูภูเขานะครับ จะเป็นภูเขาอยู่ในโซนของ นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นโซนภูเขาอยู่แล้วนะครับ ท้องฟ้านะครับ เมฆฝนปกคลุมนะครับ ก็เจอสภาพฝนตกนะครับตอนนี้ เจอสภาพฝนตก
five hundred.
สองพันห้าร้อย ฟีตนะครับ ตอนนี้ก็เจอฝนตกแล้ว ก็ รันเวย์สิบเก้านะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะน่าจะ ไอ แอล เอส ได้อยู่นะครับ ไอ แอล เอส Establish Runway สิบเก้า นะครับ นิดเดียว ฝนตกแล้วครับ Flap down มืดตึ๊บเลยนะครับ ยังไม่เห็นรันเวย์เลยครับตอนนี้ รันเวย์เรายังไม่เห็นนะครับ Speed ร้อยแปดสิบ Glide slope อ่า landing gear down อ่า landing gear down แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมองเห็น รันเวย์แล้วล่ะนิดหนึ่งแล้ว อ่าโอเค
Overspeed. Overspeed. Overspeed.
อ่าโอเค
Overspeed.
สนามบินของ
Overspeed.
สุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานี
Overspeed.
ก็ฝนตกนะครับ เมฆฝนอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เมฆฝนปกคลุมเมืองน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ก็ เจอสภาวะน้ำท่วม พัน feet นะครับ พัน feet Flap สามนะครับ ตอนนี้ พัน feet โอ้โห เจอลมครับ เจอลม เจอลมนะครับ ส่ายหน้าส่ายหลังอยู่ครับ เจอลมครับ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพายุปกคลุมสนามบินตึ๊บเลย ครับ ส่ายหน้าส่ายหลัง อืม ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ งานนี้
Five hundred.
ห้าร้อย ฝนตกนะครับ สี่ร้อย โอ้โห นี่อันตรายนะครับ สี่ร้อย
Three hundred.
สามร้อย สายหน้าสายหลังนะครับ
Two hundred.
สองร้อย
One hundred.
หนึ่งร้อย ตก
Sixty, fifty, forty, thirty, twenty. Retard five.
สายเนี่ยนะครับ โอ้ อันตรายผมถัดลื่นครับ รันเวย์ลื่น โอ้ แต่ก็ยังดีที่ ลงมาได้นะครับ เออ ลื่นครับ ฝนตกลื่นเลย โอ้ เจอฝนแล้วนะครับงานนี้ สุราษฎร์ธานีนะครับ ฝนตกกระหน่ำนะครับ ตอนนี้ อืม ตึ๊บเลยครับ ฝน เม็ดเป็นเม็ดเลยครับ ก็ถือว่ายังดี ที่ ลงมาได้ พายุนิดหน่อยสายหน้าครับ คอสวิน เมื่อตอนลงก็อาจจะอัดกระแทกเครื่องนิดหนึ่ง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สนามบินสุราษฎร์ธานี ก็ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับผม ก็ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับ Landing light off โอเคเดี๋ยวผมทำการเซตเครื่องก่อนนะครับ